วลาดิเมียร์ ปูติน ประธานาธิบดีรัสเซียลงพื้นที่แคว้นนิชนีนอฟโกรอดเพื่อสังเกตการณ์การซ้อมรบระหว่างรัสเซียกับเบลารุสภายใต้ชื่อ Zapad สองพันยี่สิบห้า ผู้นำรัสเซียให้สัมภาษณ์สื่อทางการเกี่ยวกับเป้าหมายในการซ้อมรบร่วมปีนี้นะครับเป็นการผลักดัน ต่อต้านการรุกรานรัฐสหภาพระหว่าง รัสเซียกับเบลารุสครับ
Цель учения заключается в том, чтобы отработать. Цель учения заключается в том, чтобы отработать все необходимые элементы по безусловной защите суверенитета, территориальной целостности, защиты от любой агрессии союзного государства. Причем это все современная техника, используемая в практической боевой работе, да и планы учения строятся, исходя из опыта, полученного при проведении специальной военной операции.
ด้านกระทรวงกลาโหมรัสเซียได้เผยภาพการยิงทดสอบขีปนาวุธเซอร์คอนเพื่อโจมตีเป้าหมายในทะเลบาเรนส์ไกลออกไปประมาณ เก้าร้อย กิโลเมตรนะครับสื่อทางการรัสเซียระบุว่าเซอร์คอนมีพิสัยการยิงตั้งแต่ สี่ร้อย จนถึง หนึ่งพัน กิโลเมตรและความสามารถบรรทุกหัวรบนิวเคลียร์น้ำหนัก สามร้อยถึงสี่ร้อย กิโลกรัม ด้านกระทรวงกลาโหมเบลารุสก็พูดถึงการใช้อาวุธนิวเคลียร์เชิงยุทธวิธีด้วยการนำขีปนาวุธโอเรชนิกของรัสเซียที่เคยใช้ในสมรภูมิยูเครนมาใช้ในการทดสอบด้วยและการซ้อมรบในปีนี้มีกำลังพลเข้าร่วมไม่ต่ำกว่า หนึ่งแสน คนขณะเดียวกันสมาชิกนาโต้ในยุโรปต่างก็จับตามองการซ้อมรบซาผาดปีนี้อย่างใกล้ชิดหลังจากก่อนหน้านี้โดรนรัสเซียได้รุกล้ำน่านฟ้าของโปแลนด์และโรมาเนียนะครับมีความเคลื่อนไหวจากประธานาธิบดีโวโลดิมีร์เซเลนสกี้ผู้นำยูเครนให้สัมภาษณ์ Sky News เตือนว่าโปแลนด์อาจไม่สามารถช่วยชีวิตของประชาชนได้อย่างแน่นอนถ้าเผชิญกับการโจมตีทางอากาศครั้งใหญ่จากรัสเซียในอนาคตหลังจากโปแลนด์สามารถสกัดโดรนเพียง สี่ ลำจากทั้งหมด สิบเก้า ลำ ขณะที่กองทัพอากาศยูเครนใช้ระบบป้องกันภัยทางอากาศหลายชั้นจนสามารถทำลายโดรนได้ เจ็ดร้อย ลำจากทั้งหมด แปดร้อยสิบ ลำภายใน หนึ่ง วันเท่านั้น แต่ผู้นำยูเครนก็แสดงความพร้อมในการช่วยเหลือโปแลนด์ฝึกการป้องกันโดรนเนื่องจากการโจมตีของรัสเซียต้องการบ่อนทำลายความมั่นคงในภูมิภาคด้วยครับ เป็นความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจนะครับ ความตึงเครียดจากเหตุโดรนรัสเซียรุกล้ำน่านฟ้าของโปแลนด์เกิดขึ้นในห้วงเวลาครบ แปดสิบหก ปีกองทัพสหภาพโซเวียตรุกรานโปแลนด์เมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบเก้า ในช่วงเวลานั้นโปแลนด์ก็เผชิญกับการโจมตีจากนาซีเยอรมนีทางทิศตะวันตก
Jesteśmy w miejscu ważnym, symbolicznym,
และเผชิญกับการ โจมตี
nie tylko dla
จากสหภาพโซเวียตทางทิศตะวันออก
Lubelszczyzny.
วัน นี้นายกรัฐมนตรีโดนัลด์
Wszystko jest dzisiaj inaczej.
ทัสก์ได้กล่าว
Polska ma realny sojusz i to jest
ยกย่องบทบาทของโปแลนด์ ในนาโต้และความเป็นเอกภาพของนาโต้ในการรับมือกับภัย
pierwsza lekcja. Jesteśmy w miejscu ważnym, symbolicznym,
คุกคามจากประเทศอื่น
nie tylko dla Wszystko jest dzisiaj inaczej. Polska ma realny sojusz i to jest pierwsza lekcja, która płynie z września tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku i to jest lekcja, którą dobrze jako naród odrobiliśmy, którą dobrze odrobiliśmy jak, jako państwo. Polska nie jest dzisiaj samotna. Polska nie jest obiektem ataku dwóch wrogów z dwóch stron. Polska dzisiaj jest osadzona mocno w zachodnim sojuszu.
การส่งโดรนรุกล้ำน่านฟ้าโปแลนด์เมื่อสัปดาห์ที่แล้วนำไปสู่การเปิดปฏิบัติการ Eastern Sentry ในปีกตะวันออกของนาโต้ครับ หลังจากประธานาธิบดีโปแลนด์ลงนามในข้อตกลงเปิดทางให้ทหารนาโต้เข้ามาประจำการในโปแลนด์อย่างถาวร ภายใต้ปฏิบัติการนี้นะครับ เป้าหมายสำคัญก็คือการเสริมการป้องกันและการสร้างความพร้อมให้สมาชิกนาโต้ที่สุ่มเสี่ยงต่อการเผชิญการรุกล้ำน่านฟ้าจากรัสเซียในอนาคตด้วย